ครับครับ
น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
ครับการได้ครับการได้ครับ
น้อมอาจารย์เจ้าค่ะ อาการภายในจิตรอบของเมื่อคืนเจ้าค่ะ ก็ก่อนที่จะเริ่มนั่งสมาธิจะมี อาการผะอืดผะอมเจ้าค่ะ เป็น เวทนาทางกายที่ประสบอยู่ช่วงนี้ ช่วงนี้ก็จะ ช่วงที่ผ่านๆมา 2-3 เป็นอาทิตย์เลยเจ้าค่ะ ก็มีอาการแพนิค หัวใจเต้นรัวมือสั่นจะอ้วกอะไรประมาณนี้เจ้าค่ะ ก็จะมีอาการ แล้วเขาก็มาทำให้กลัวก่อนที่จะเริ่มนั่ง แต่ ข้าพเจ้าเข้าใจว่าเป็นการทดสอบ ก็เลยดับผัสสะอย่างเดียว แล้วก็ฝืนนั่งกับอาการเวทนาที่มีอยู่ตรงนั้นเจ้าค่ะ ก็เวลาเปล่งเสียงออกมาก็จะอยากจะอ้วก แต่ก็ไม่ได้รุนแรงมาก ก็จิตทนได้ก็นั่งได้ ดับผัสสะอย่างเดียวกำหนดไว้ที่ปลายจมูก อันนี้คือการเคลียร์พื้นที่ก่อนนะเจ้าค่ะ ก็จะ นั่งเหมือนนั่งสมาธิจริงเลย ก็คือนั่ง ตั้งกายตรง แล้วก็ นั่งดับผัสสะเปล่งเสียงออกมา จนกว่าจะโล่งโปร่งเบาถึงจะเริ่ม กดเวลาเจ้าค่ะ ช่วงนี้ก็เลยการนั่งสมาธิก็เลยใช้เวลานาน กินเวลาประมาณเกือบ2 ชั่วโมงแบบนี้เลยเจ้าค่ะ รอบของเมื่อคืนก็เป็นแบบนี้เคลียร์พื้นที่จนโล่งแล้ว เคลียร์พื้นที่จนโล่งแล้วก็กราบพระองค์กราบพระองค์เสร็จแล้วก็เริ่มนั่งสมาธิ ก็ดับผัสสะหนึ่งองค์ธรรมเจ้าค่ะ ดับผัสสะหนึ่งองค์ธรรมพอเริ่มมาก็องค์นิวรณ์ห้าที่เขาดับไปแล้วเจ้าค่ะเขาก็สลึมสลืออย่างนี้เจ้าค่ะ ก็มีการที่เขามี กามฉันทานิวรณ์เกิดขึ้น องค์ถีนมิทธานิวรณ์เกิดขึ้น แต่พอเกิดขึ้นแล้วเขาก็สงบลงไปด้วยอนุสาสนีปฏิหารของพระองค์ก็คือดับผัสสะในองค์ธรรมได้เร็วยิ่งขึ้น พอสำรวมตรงนี้ไว้ได้แล้ว แล้วเขาก็เริ่มมีอาการโล่งๆสบายๆขึ้นมา ก็มีองค์วิตกวิจารแล้วการดับผัสสะ ได้ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องรวดเร็ว เขาก็ค่อยๆค่อยๆน้อยลงน้อยลง แล้วเขาก็สงบพอมีอาการที่เขา สงบระงับอยู่ที่ปลายจมูก องค์นิวรณ์ห้าเขาหลับไปแล้ว อาการแช่มชื่นปรากฏขึ้น มีอาการตรงนี้ปรากฏขึ้นแล้ว ท่านอาจารย์คมคายพิมพ์แสงท่านได้ส่งข้อความมาให้เมื่อคืนเจ้าค่ะว่าให้ข้าพเจ้า อ่านพระสูตรเหตุเกิดและเหตุดับสัญญาแทงในสมาธิเจ้าค่ะ พอถึงขั้นตอนนี้สภาวะที่เขาพร้อมแล้วก็ หยิบ พระสูตรเหตุเกิดและเหตุดับสัญญาขึ้นมาอ่านในสมาธิเจ้าค่ะ ก็กำหนดอ่านจนจบ
ครับ
พระสูตร พอกำหนดอ่านจนจบพระสูตรแล้ว ข้าพเจ้าก็เจริญมรรควิธีหนึ่งองค์ธรรมสำรวมจมูกอยู่อย่างนั้นอยู่อย่างนั้น สภาวะที่ เวลานั่งสมาธิแล้วเขาไม่เคยเข้าอะไรเลย เขาไม่ได้เข้า เขาไม่ได้สงบเลย แต่ว่ารอบเมื่อคืน หลังจากที่ได้ กำหนดอ่านพระสูตรไปแล้ว ก็จะมีสภาวะที่เขาสำรวมเข้ามาที่ปลายจมูกแล้วเขาก็ เป็นอาการเหมือนทรงฌานเจ้าค่ะ เป็นอาการที่ เขาโล่งเบาแล้วก็ สงบอยู่อย่างนั้นเจ้าค่ะ แล้วก็ทีนี้ก็เกิดไม่ได้นานเจ้าค่ะ ก็ไม่ได้คงอยู่นาน จากภาษาต่อเนื่องต่อเนื่องไปสภาวะเขาก็ ไปต่อเขาก็ไปต่อเนื่องต่อไป ก็มีองค์ปิติเข้ามา องค์ปิติเข้ามาก็จะมาในรูปแบบขององค์ตัณหาที่คอยกระซิบ องค์เวทนาเข้ามาก็ไม่มีอะไรเลยที่ทำได้ที่จะมาทำให้ออกจากสมาธิก็ ไม่ได้สนใจกับเวลาด้วยจับภาษาอย่างเดียวเจ้าค่ะ จับภาษาอย่างเดียวจนนาฬิกาดังครบ 85 นาที ครบ 85 นาทีก็กำหนดออกจากสมาธิเจ้าค่ะ น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
ครับสาธุ นั้น การเดินมรรคของขั้นนะเนาะ เวลาเคลียร์พื้นที่นี่ก็ตอนนี้ก็หันไปทำสมาธิใช่ไหม
ตอนเคลียร์พื้นที่ก่อน ต้องโล่งก่อนถึงจะนั่งได้ตามที่ท่านอาจารย์บอกว่าไม่ต้องสนใจเวลาเจ้าค่ะ
เข้าได้จริง
ก็ทำช่วงนี้ทำ หลังจากที่ท่านอาจารย์บอกเจ้าค่ะ ก็ทำตามที่ท่านอาจารย์บอก
งั้นต้องทำจริง
การนั่งสมาธิเจ้าค่ะ
ถ้าทำจริงแล้วก็อย่าหวังผล นะข้อสังเกตก็คืออย่าไปสนใจเขา คือทำไปแล้วเขาจะเกิดอะไรก็เรื่องของเขาเราจะไม่ไปตามดูตามรู้ตามเห็น แม้เรามีหน้าที่อะไรของท่านมีหน้าที่ดับภาษา ส่วนเขาจะเกิดอะไรผู้ที่จะจำที่จะรู้ที่จะมารายงานอาการภายในจิตก็คือท่านผู้เดินมรรคก็คือออกจากมาที่ก็ ถ้าไม่บันทึก เสียงที่จะ พูดเก็บไว้ก็เขียน แล้วก็มาเขียนวันหลังได้ถ้าไม่ได้เขียนณขณะนั้น ก็มาเอาตามที่บันทึกก็จะได้ผล นะครับจะได้ผลเพราะว่า ถ้าท่านปล่อยไว้ ถ้าระลึกเองแน่วิญญาณแล้ว ท่านมาเขียนที่หลังนะวิญญาณแล้ว นะครับและอินทรีย์ที่ท่านมีอยู่ก็คือณปัจจุบัน เขาจะมีอินทรีย์เขาอยู่ ที่ยังไม่จางคาย กำลังจะจางคายกำลังจะหมดแต่ก็ยังมีอินทรีย์ที่ สามารถที่จะ มีกำหนด พลานุภาพตรงนี้อยู่ เนื่องจากยังมีอนุสาสนีเวทะ ที่ยังไม่ได้หมดเลยแต่ถ้าท่านออกจากสมาธิ ก็หมดแล้วจริงๆก็หมดแล้วไม่มีแล้ว ยกเว้นเวลาทำต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องเขาก็จะมีอินทรีย์ที่ท่านได้สะสมสะสมสะสม นะครับพอเข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
ดังนั้นถ้าท่านปล่อยเวลาก็หมด เหมือนกับการที่ท่านดับอากาศ ถ้าท่านไม่ดับต่อเนื่องต่อเนื่องจนเขามีกำลังเข้าไปสู่สมาธิเคลื่อนไหว แต่ท่านจะเอาอะไร ไม่มี ไม่มีแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ให้ดับปัสสะให้เกียร์พื้นที่ก่อนที่นั่งมานั่นแหละคือการ สร้างวิชากายคตาสติ ใช่ไหมเป็นการสร้างวิชากายคตาและดับปัจจุบันที่ดับปัสสะนั่นก็คือการสร้างวิชากายคตาสติ ซึ่งจะไปมีกำลังนะครับต่อเนื่องนะมีกำลังที่จะส่งผลไปในวิชาสติปัฏฐานสี่ นะครับ แล้วก็มาเข้าสู่ระบบของวิชาอานาปานสติ ที่จะไปเข้าสู่ อุเบกขาที่เป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์ ในการ อยู่กับลมอัสสาสปัสสาสะจนกระทั่งเขาดับไป นะถ้าท่านไม่ทำให้ครบ ถ้าท่านไม่ทำให้ครบ วิชาก็ไม่มีการเกิดปรากฏขึ้นการเกิด นะ เพราะอะไรเพราะระหว่างวันท่านดับท่านก็ อยู่กับปลายจมูกบ้างไม่ได้อยู่บ้าง ลืมบ้าง นะครับ จำได้บ้างไม่ได้บ้างอันนั้นก็เป็นธรรมชาติของการเดินมรรคช่วงแรก แต่เมื่อเดินมรรคต่อเนื่องแล้วเนี่ย จะต้องปรับ นะครับต้องปรับ แล้วก็ต้องแก้ไข ในสิ่งที่บกพร่อง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ดับอย่างเดียวไม่สน ดับอย่างเดียวไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นท่านมีหน้าที่ดับแบบ แต่ผู้ที่เขาจะไป รายงานอาการภายในจิตที่จะมีการจดบันทึกนั่นแหละ คือสภาวะของ ผู้เดินมรรคภายในของท่านเอง แต่ถ้าท่านทอดทิ้งตรงเนี้ย นั่นแหละ ไปทำให้เสียหาย ถ้าไม่เขียนนั่นแหละ มาเข้าไปสิงแล้ว ให้ขึ้นมาก็ผิด เพราะขนาดที่ท่านเขียนนั้นลึกขึ้นมา ก็ไม่ได้ 100% อยู่แล้ว นะ ไม่ได้เป็นผู้เดินมรรค 100% จะเป็นลูกผสมอยู่อย่างนั้น แต่ก็ต้องเขียนไงเพราะอย่างน้อยการเขียนการบันทึกตรงนั้น อย่างน้อยก็ต้องมีบุญมากกว่าบาป ก็คือมีกุศลมากกว่าอกุศลเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดภายในสมาธิของท่านสมมติว่าเทียบ 100% อันที่ท่านบันทึกหรือเขียนอาจจะได้แค่ 60 หรือ 50ก็ยังมากกว่ามาร แม้มารก็อยู่ 50-50 กับกุศลอกุศล ถ้าใครมีพลานุภาพสูงกว่า 50ผู้นั้นก็สามารถ ที่จะเสริมสร้างกำลังพลานุภาพได้ แต่ถ้าน้อยกว่าเขาก็ต้องบังคับท่านอยู่ตลอด อินทรีย์น้อยกว่าบุญน้อยกว่าณขณะนั้นณขณะนี้ นะครับ การที่จะมีอินทรีย์มีกำลังขึ้นมาอินทรีย์5พละ5เนี่ยที่จะทำให้เกิดศีลสมาธิปัญญาวิมุตติ ต้องเป็นไปตามลำดับ เพราะศีลเริ่มบริสุทธิ์ปุ๊บ สมาธิก็จะบริสุทธิ์ด้วยสมาธิก็มีกำลังด้วย นั้นสมาธิจะมาจากไหนก็มาจากการสำรวมในการดับผัสสะสำรวมอินทรีย์ ถ้าท่านไม่สำรวมในการดับก็ไปทางตาหูจมูกลิ้นกายใจหลุดเสร็จกินแล้วก็ ไปหมดแล้ว ไม่หลับไม่ดับไม่ดับพอไม่ดับก็จะไปเห็นการเกิดดับเข้าไปได้คือปัญญา เห็นไหมไม่มีปัญญา เพราะนั้นเมื่อมีปัญญาของผู้เดินมรรคก็ไม่สามารถจะเข้าสู่วิมุตติได้ ทุกอย่างจึงเกี่ยวเนื่องกันศีลสมาธิปัญญาวิมุตติ ต้องเห็นการเกิดดับก่อนเห็นการเกิดดับก่อนเห็นการเกิดก็เกิดปัญญา นะปัญญาในการรับรู้ในการรู้แจ้งแทงตลอดด้วยดีด้วยดี นะครับนั้นปัญญาก็มาจากสภาวะนี้ รู้อะไร รู้สภาวะของวิชาที่หนึ่งคือจะต้องเจอกับนิวรณ์ห้า แต่ใครรู้ผู้เดินมรรครู้ไม่ใช่มารรู้ แล้วก็ไปทำตามมารไม่ใช่ ต้องผู้เดินมรรค ใช่ไหมครับเพราะเกิดทั้งหมดเกิดจากสัญญาของมารทั้งนั้น นะครับจนกระทั่งท่านมาฝึกเมื่อไหร่มีกำลังเมื่อไหร่ถึงจะกลายปรับเปลี่ยนเป็นสัญญาปริยะ เพราะนั้นจึงต้องมาแทงตลอดแค่คือการท่อง ใช่ไหมในสมาธิ แล้วก็มารู้แจ้ง ในธรรมของพระองค์ว่าอ๋อวิชาที่หนึ่งจะต้องให้นิวรณ์ห้าเรามีกี่องค์วิชานิวรณ์ห้ามีอะไรบ้าง มาวิชาที่สองก็ต้องมีวิตกมีวิจารวิตกเป็นเรื่องของกิเลส เป็นเรื่องของแต่วิจารเป็นอนุสาสนีแต่ก็ต้องคู่กันเพราะพระองค์ใช้ว่า มีวิตกมีวิจาร ไม่มีวิตกมีวิจารไม่มีวิจารมีวิตกก็มี หรือวิตกวิจารสงบไป ใช่ไหมพระองค์ตรัสไว้อย่าง นั้นตรงเนี้ย พอจะบรรลุต้องวิตกวิจารสงบไปนั่นหมายความว่าไม่มีวิตกแล้วก็ไม่มีการดับนั่นก็คือตรงอุเบกขาไง ที่จะไปเข้าลมมัสสาตปัสสะ ก็คือไม่มีวิตกไม่มีวิจาร เห็นไหมที่พระองค์ตรัสไม่ใช่เพ้อฝันเรื่อยเปื่อยใช่ ยังมีวิตกวิจารก็แสดงว่าวิญญาณยังเคลื่อนอยู่สมาธิยังเคลื่อนอยู่มี ภาษาทั่วไปก็ยังมีจิตส่งออกอยู่ เห็นไหม นั่นคือมีวิตก และมีวิจารนะก็คือยังมีการดับผัสสะ ถ้าระบบพระอริยะยังมีการดับผัสสะด้วยอนิจจังสังขตาสังวรในส่วนในสงตานั่นยังมีการเพ่ง ความเป็นธาตุด้วยความเป็นอายตนะด้วยความเป็นปฏิจจสมุปบาท ใช่ไหมนั่นคือการที่จะเข้าไปเห็นการเกิดดับของ วิญญาณ นะครับในรูปเวทนาสัญญา จะนั้นจะไปเข้าใจเรื่องของเวทนาจะไปเข้าใจเรื่องของตัณหาจะออกจะเข้าใจ เป็นลำดับลำดับ ไม่ใช่ไม่รู้แจ้งแทงตลอดเลยอะไรสักเรื่องไม่ได้เลย นั่นก็ต้องบรรลุเนี่ย แม้ ทำพระองค์ อาการภายในจิต ทำพระองค์มีอะไร ที่ควรรู้ เมื่อรู้แล้วก็ต้องเข้าไป เพราะนั้นต้องไปเจอปิติอีกเพราะนั้นปิติพอเกิดขึ้นเขาต้องมาสิงท่าน กายองค์ มาให้เป็นไปตามหน้าแห่งกรรมเพราะนั้นก็ไม่เข้าสู่ระบบวิชาของพระอริยะ นะเพราะอะไรเพราะวิตกวิจารสงบไปเพราะนั้นปิติก็ต้องสงบไปด้วย ถ้าปิติไม่สงบไม่เสวยสุขด้วยนามกายกายก็จะต้องกายเบาจิตเบาโลกเพอปิติเข้าไปไงกายหนักเปิงไปจะหลับกลางอากาศ น้ำมูกน้ำลายไหลน้ำตาไหลบ้างทุบอกร้องไห้เห็นตะวันนรกปรุงแต่งไปเรื่อยเปื่อย ปวดเข่าปวดแข้งปวดขาปวดหัวจะระเบิด นี่ไงมารเข้าไง ก็ใช้กรรมไงเนี่ยแหละ ต้องทำยังไงล่ะก็ต้องดับอัตตา ต้องเจริญภาวนาแบบนี้ ถึงจะเอาเขาอยู่เมื่อเอาเขาอยู่ปุ๊บจะละสุขละทุกข์ก็คือไม่เอาแล้วทุกข์ฉันไม่สนใจแล้ว เจอเวทนาสามเจออนุสัยเข้าใจอนุสัยนี่เป็นของเดิม แม้เป็นกำลังเดิมที่มีอยู่ ก็คือวิบาก ที่เขาเข้ามาตรงนี้ นะเพราะนั้นพอละสุขละทุกข์ละวิชาและโทมนัส ในส่วนนี้เขาก็จะ ทำให้ลมภาษาสัพพะสาดับเพราะอะไรเพราะ อุเบกขาเป็นเหตุให้สติบริสุทธิ์ ก็ลมก็จะดับวิชาอานาปานสติก็จะปรากฏการเกิด มีกำลังขึ้นมา จากสติปัฏฐานสี่วิชาสติปัฏฐานเข้าสู่วิชากายคตาสติเพราะนั้นเขาจะเชื่อมสัมพันธ์กันหมด แต่ถ้าท่านไม่ทำ ทั้งหมดที่ให้ อธิบาย ไปทำน้อยๆทำแบบไม่เข้าใจก็ไม่รู้แจ้งแทงตลอด ใช่ไหมไม่เป็นผู้ที่เข้ามาทำวินัยเพราะนั้นทำทั้งหลายย่อมยังไงสู่ทำทั้งหลายทำทั้งหลายย่อมยังทำทั้งหลายให้บรรลุ ทำให้บรรลุ เพราะเขาไม่ไหลอ่ะ เขาไม่รู้แจ้งแทงตลอด ฌานก็ไม่รู้เป็นยังไงสมาธิก็ไม่ใจ ศีลก็ระบบพร่องอย่างเงี้ย ปัญญาที่ไหนมันจะเกิด การเห็นการเกิดดับก็ไม่เห็นสักทีไม่สัมผัสสักทีสัมผัสแต่อะไร สัญญามารก็คือความจำที่ฟังจากคลิป อ่านจากพระสูตรได้ยินจากครูบาอาจารย์กล่าวแต่เกิดจริงๆภายในจิตของท่านเอง ไม่เกิด เห็นไหมไม่เกิดเอาทำไมเมื่อก่อนเกิดได้ทำไมที่ข้าพเจ้าเดินทางเข้าสู่วิชา อนาคามี อันนั้นคือท่านทำจริง ท่านเอาจริงเอาจัง ต่อสู้ ไม่ยอมแพ้ ใช่ไหม ตอนนี้บริบทต่างเปลี่ยนไปเมื่อบริบทเปลี่ยนไปบุญ ก็น้อยไปด้วย เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่จะเข้ามาสู่ธรรมวินัยของพระองค์ก็ต้อง เข้ามาให้ถูก เข้ามาให้เต็มระบบ ไม่ใช่ปุบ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 เพราะฉะนั้นทำก็ทำจริงใจทำจริงใจทำจริงจัง จริงใจจริงจังนั่นก็คือศรัทธาไม่คลอนแคลน ถ้าศรัทธายังคลอนแคลนอยู่ก็ไม่ได้ นะครับ เพราะนั้นก็จะทำให้เมื่อศรัทธาเด็ดเดี่ยวกล้าหาญมั่นคงก็จะทำให้ทิฏฐิถูกต้อง ทิฏฐิก็มีความมั่นคงคือความเห็นถูก เห็นไหมที่ผิดผิดอยู่ในเพราะความเห็นมันผิด สัมมาทิฏฐิผิดองค์เดียวเองนะความเห็นนั่นแหละ ความเห็นก็คือความจริง เป็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์กล่าวให้ฟัง บอกให้ฟังและทำตาม นั่นก็คือความเห็นถูก ถูกตามอริยสัจสี่อริยมรรคมีองค์แปดถ้าความเห็นครูบาอาจารย์พูดมาพูดมาไม่มีความถูกสักอย่างท่านจะบรรลุธรรมได้ไง ก็แสดงว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ต้องเป็นองค์เดียวกันหมดในธรรมวินัยของพระองค์ ต้องถูกตามอริยสัจสี่อริยมรรคไม่ใช่ถูกตามใจความต้องการหรือความอยากของวิญญาณ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถูกตามไหนถูกตามรูปรู้จักรูปแล้ว รู้จักเวทนาเวทนาใช่ไหมสุขนาทุกนาทุกขสุขรู้จักตัณหาที่คอยกระซิบเนี่ย ใช่ไหมเพราะนั้นเขาก็อยู่ในสัญญาหมด ทั้งหมดเนี่ยในมารเนี่ยอยู่ในสัญญาหมดอ่ะปิติอ่ะ อยู่ในนี้หมดอ่ะสัญญา เพราะฉะนั้นสัญญาจึงมีเยอะมากมายไง กามสัญญา มีอะไรบ้างมีกามสัญญาและอะไรอีก
สัญญา เวทนาวิตก
เพราะนั้นเขาก็จะมีสัญญามารกามภพก็มี เห็นไหมเพราะฉะนั้นในสัญญาที่เกิดขึ้นจึงเป็นทั้งรูปสัญญาและอรูปสัญญา นะครับ นั้นสัญญาที่มีอยู่จึงมีการเกิดปรากฏทุกระดับชั้นทุกสมาธิ ไม่ได้เกิดแค่ ระดับท่านเพียงระดับเดียว เกิดหมด ปรากฏหมด แต่มีอินทรีย์รู้หรือเปล่า เพราะนั้นเขาต้องเข้ากันได้ร่วมกันได้ร่วมกันได้ดูน้ำผึ้งน้ำผึ้งน้ำอ้อยน้ำอ้อยน้ำนมสดน้ำสด เป็นธรรมดวงเดียวนะถึงจะมีการบรรลุนั่นคือเอกคตาจิต เอกคตารมณ์ สร้างอารมณ์ให้เป็นหนึ่งเดียว สหรคตะเข้าหากันคือการผสมผสานรวมทั้งหมด ทั้งนิวรณ์ห้าทั้งวิตกวิจารทั้งปิติทั้งสุขเป็นหนึ่งหมด ถึงจะทำให้โลมัสสะปัสสะดับ เห็นไหม ถ้าไม่ดับ ไม่มีทางที่จะรู้อาการภายในจิตทางระบบเมื่อท่านรู้ปุ๊บเข้าใจปุ๊บเดี๋ยวเข้าไปได้หมดเลย นะถ้า footwork อยู่ก็จบไปต่อไม่ได้ นะครับ นั้นทำที่ชี้ให้เห็นการบรรลุจึงบรรลุที่ขันธ์สี่นะได้ฟังหรือยังคลิปนี้
ฟังหมดแล้วเจ้าค่ะ น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
ฟังแล้วต้องลองนำไปปฏิบัติด้วยเห็นไหมว่าบรรลุที่ขันธ์สี่นะเพราะนั้นทางเดินของเขาคือขันธ์ห้า เห็นไหม ทางเดินทั้งหมดคือขันธ์ห้านะถ้าท่านขันธ์ห้าท่านไม่ถูกต้องอ่ะท่านจะไปขันธ์สี่ได้ไงเราก็ขันธ์สี่คือเข้าไปสู่ระบบสุดท้าย ใช่ไหม กายเบาจิตเบาในนั้นไม่มีอะไรทั้งสิ้นลมดับหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟอากาศธาตุหายไปไหนหมดไม่มีแล้วหมด ใช่ไหมเพราะเขาทรงอุเบกขาอยู่จนกระทั่งอุเบกขาก็สงบดับไปเหมือนกัน ทุกอย่างต้องดับหมด แม้ถ้าไม่ดับ วิมุตติก็ปรากฏไม่ได้ไงปรากฏการเกิดไม่ได้ ใช่ไหมไม่มีการเกิดขึ้นปรากฏ ไม่มีการแสดงวิมุตติ วิมุตติก็ไม่มีจริง ใช่ไหมแสดงว่าครูบาอาจารย์สอนแล้วท่าน ไม่สามารถที่จะเข้าถึงธรรมชั้นลึกของพระองค์ได้ ธรรมทั่วๆไปก็เนี่ยพูดอย่างเงี้ยทั่วๆไปแต่พอลึกปุ๊บต้องเข้าไปสู่ระบบวิมุตติ ใช่ไหมธรรมชั้นลึกต้องเข้าถึงวิมุตติ ครับไม่ใช่ว่าไม่มีทางเดินก็ต้องมีทางเดิน ทางเดินที่มีการ ปฏิบัติ นะครับต้องปฏิบัติได้ถ้าปฏิบัติไม่ได้ครูบาอาจารย์จะเอาอะไรมาสอนก็ของปลอมเนี่ย เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ที่สอนทุกๆองค์ก็ต้องเจอของจริงแต่ว่าการเอื้อนเอ่ยการกล่าวธรรม ก็แตกต่างกันเนื่องจากเป็น อินทรีย์เนาะ นะครับเป็นอินทรีย์ที่ไม่เท่ากันไม่เสมอกัน อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติก็ไม่เป็นไร นะครับ เพราะนั้นเคล็ดวิชาแต่ละพระองค์ก็จะมีแต่ละพระองค์ ท่านอาจารย์ท่านหนึ่งก็มีแบบหนึ่งท่านอาจารย์ท่านหนึ่งก็มีแบบหนึ่ง ไม่งั้นก็เราก็ อยู่ด้วยกัน บ้านเดียวกันหมดเนี่ยเป็นคนคนเดียวกันหมดไม่ใช่ ใช่ไหมเพราะบุญมันต่างกันจึงทำมาไม่เหมือนกันเมื่อทำมาไม่เหมือนกันแต่เมื่อบรรลุแล้วเสมอกันหมด เสมอที่วิมุตติ เห็นไหมพระองค์เสมอที่วิมุตติ นะครับแต่การเดินทางที่จะเข้าสูงสุดคือต้องไปที่วิมุตติญาณทัศนะ วิมุตติคืออยู่ที่วิชาของ วิชาสัญญาวิโรธสมาบัติ เห็นไหมเพราะนั้นพระองค์จึงให้ตัดไว้ในองค์จักรสี่ผู้ที่จะบอกสอนพระธรรมได้ ต้องถึงพระสัตบุรุษ เห็นไหมก็คือผู้ที่ถึงวิมุตติ เท่านั้นถ้าไม่ถึงวิมุตติสอนไม่ได้ใครสอนนั่นนรกเลยจะไปวิสัยหมด นะครับ เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์ที่มาสอนได้ก็ต้องได้รับการรับรองจากพระองค์นะแล้วก็มีพระสูตรรองรับในการสอน ในการที่ขึ้นทำขั้นตอนก็ตรงตามพระสูตร และมีคำถาม ก็ต้องมีคำถามตรงตามพระสูตรแล้วก็มีคำตอบตรงตามพระสูตรอีก ไม่ใช่นึกเองไม่ได้ บัญญัติเองไม่ได้ นะครับต้องตามพระองค์หมดเลย พอเข้าใจย่างแบบนี้
เข้าใจเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นการเชื่อมโยงในธรรมพระองค์ จึงจะต้องเชื่อมโยงถึงกันหมดถ้าท่านไม่ทำหนึ่งท่านก็ไม่ต้องไปหวัง2 3 4 5หรอกทำไม่ได้ หนึ่งไม่ผ่านนะจะไป2 3 4 5ไม่ได้แต่การทำเนี่ยเขาจะไปด้วยกันหมด เนื่องจากอะไรเนื่องจากมารเข้ามาครอบงำหมด พระอริยะยังไปไม่ถึงแต่มารไปรอแล้วไง เข้าใจไหมการบรรลุธรรมพระองค์ถึงตรัสได้บรรลุแล้วบรรลุเลยก็คือ บรรลุในสมาธินั้นๆในฌานนั้นๆณขณะจิตนั้นในวิชา ในสภาวะของขันธ์สี่ ในแต่ละวิชา เห็นไหม เพราะฉะนั้น ถ้าใครไปบรรลุที่ขันธ์ห้า ก็ไม่บริบูรณ์ เห็นไหมไม่บริบูรณ์แล้วถามบรรลุที่ขันธ์ห้าได้ไหมได้แต่เป็นอะไรอ่ะ เป็นมิจฉาทิฏฐิ เห็นไหมเขาเป็นมิจฉาทิฏฐิเพราะนั้นการบรรลุต้องบรรลุทั้งขันธ์ห้าและขันธ์สี่ขันธ์สี่และขันธ์ห้า เห็นไหมเพราะโลมัสสะปัสสะสะดัมอ่ะเข้าไปสู่วิมุตติอ่ะถึงขันธ์สี่อ่ะ แต่ต้องอาศัยขันธ์ห้าเข้าไปเพราะกายนี้เป็นกรรมเก่าต้องผ่านกายทั้งหมด นะครับต้องผ่านกายทั้งหมดถ้าไม่มีกาย ท่านก็ปฏิบัติธรรมไม่ได้ นั่นเทวดาจึงปฏิบัติธรรมไม่ได้นะ ไปบรรลุธรรม บนระบบที่เอาพระสูตรพระองค์มายืนกันมายันกันไม่ได้ นั่นคือสมัยพระองค์ที่ยังไม่ได้บัญญัติธรรม ว่าภิกษุห้ามกล่าวสอน ถ้ายังไม่ถึงองค์วิมุตติขั้นต่ำ เห็นไหมและเทวดาจะไป เหาะขึ้นไปแสดงธรรม ก็ไม่ได้ก็คือพระองค์เองสมัยพระองค์ยังมีพระชนชีพอยู่ แต่เมื่อพระองค์ห้ามเรื่องฤทธิ์จะพระองค์ไหนจะเหาะขึ้นไปได้ไม่มีแล้ว ใช่ไหมแล้วก็เทวดาศิษย์ผู้พี่หรือจะเป็น สาธรรมิกก็คือเพื่อนสหายเทวดาจะไปแสดงธรรมให้ก็แสดงไม่ได้อันนี้หมายถึง เทวดาที่เป็นพระอริยะนะ ที่จะต้องไม่กลับมาสู่โลกนี้คราวเดียว เพราะอะไรเพราะบรรลุไปแล้ว ใครจะไปแสดงแสดงไม่ได้ ไม่ใช่ฐานะ แสดงไม่ได้เพราะอะไรเพราะผู้ที่บรรลุตรงนั้นปุ๊บเข้าพระนิพพานหมดแล้วจะเอาเทวดาเนี่ยมาแสดงธรรม เอาเพื่อนมาแสดงก็ไม่ได้ ถูกไหมเอา ผิดที่มาแสดงก็ไม่ได้ ไม่ใช่ฐานะ เห็นไหมก็พระองค์ตรัสไว้ก็จริงอยู่ที่พระองค์ตรัสนั่นคือสมัยที่พระองค์ที่ยังไม่ได้ห้ามเรื่องฤทธิ์ ยังไม่ได้บัญญัติ แต่เมื่อพระองค์ทรงบัญญัติแล้วนี่คือทำลึกเลย ใช่ไหมพระองค์บัญญัติปุ๊บภิกษุผู้มีฤทธิ์เหาะไปไม่ได้สมัยพระองค์ทรงบัญญัติเนี่ย 2,000 กว่าปี แล้วเนี่ยพระองค์ก็บัญญัติไปแล้วเนี่ยก็เพิ่งผ่านไป 2,000 กว่าปีแล้วใครจะลงไปแสดงฤทธิ์อะไรได้ล่ะ เห็นไหมล่ะ และพระองค์ก็ตรัสแล้วมาสู่โลกนี้ครับก็คือมาอีกครั้งเดียวจะต้องมาบรรลุที่ขันธ์ห้าและกลับขึ้นไปชดใช้ กรรมที่ท่านได้ทำคือกรรมอะไร ไม่เข้าสู่ระบบ ท่านก็ต้องลงไปดิไปเรียนวิชาที่หนึ่งใหม่ ก็ไปทำสมาธิเองทำเองขึ้นมาเองหมดตามอายุของเทวดาแต่ละชั้นเหมือนกับ วิชาพระ โสดาปฏิพระโสดาบันวิชาปฐมฌานหนึ่งกัปก็100,000 ปีก็อยู่ไปดิ ใช่ไหมล่ะเพิ่มมาวิชาที่สอง เท่าไหร่กี่ปีจำได้ไหม
จำตัวเลขไม่ได้เจ้าค่ะ
กี่แสน เห็นไหมกี่กัปหนึ่งกัป เห็นไหม500 กัป ก็มี2 กัปก็มีเห็นไหม เยอะแยะไปหมด เห็นหรือเปล่านั่นคืออายุของเทวดาที่จะต้องได้รับ เห็นไหมรวมแล้ว500ประมาณ507 กัป 1 กัป 2 กัป 4 กัปแล้วก็500 กัป นั่นคือวิชาแต่ละวิชาแล้วก็วิชาของดุสิต ใช่ไหมชั้นดุสิต อันนั้นก็เป็นพันๆนะครับซึ่งกว่าจะบรรลุแต่ละวิชาและถึงจะเข้าพระนิพพานด้วยพระองค์เอง ใครจะมาสอนอีกไม่มีก็เรียนมาจากขันธ์ห้าแล้วใครจะมาสอนขันธ์สี่ล่ะ แต่ถ้าเทวดาที่เป็นปุถุชน เขาก็ทำตามระบบของเขาไงมันไม่เกี่ยวกับเทวดาอะไร เข้าใจไหมแต่พระองค์ตรัสไว้เนี่ยมีทั้งปุถุชนมีทั้งอริยะอยู่ด้วยกันเหมือนกับวิชาของ พระอนาคามีเช่นกัน วิชาแต่ละวิชา เห็นไหมจึงเป็นลำดับลำดับหมด ไปพาดชั้นไปอะไรไม่ได้ ต้องตามความเป็นจริง เข้าใจไหมอย่างนี้
เข้าใจเจ้าค่ะ
มีคำถามอีกไหมล่ะเรา
อืม เอ่อ ไม่มีคำถามเจ้าค่ะ น้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
ไม่มีแน่นะไม่มีเรากลับไปทำเนาะ
เจ้าค่ะ
ดับให้หมด ดับให้หมดเรื่องของเรื่องท่าน ไม่ก็ยอมที่จะดับเนาะ ในระหว่างวัน ถามว่าเป็นทุกท่านนะมีเป็นทุกพระองค์ แม้ว่าพระองค์ ครูบาอาจารย์ที่บรรลุมาแล้วก็เช่นกัน ไม่มีสามารถที่จะดับได้หมดอันนี้ก็เป็นปกติ แต่ต่างกันตรงที่ว่าพระองค์แต่ละพระองค์ก็เข้าสู่วิมุตติแล้ว เพราะอะไรเพราะแต่ละพระองค์ครูบาอาจารย์เป็นจิตตั้งอยู่หมดแล้ว ถ้าจิตตั้งมั่นก็คือบรรลุปุ๊บในที่ทำแป๊บหนึ่ง1 วินาที3 วินาที5 วินาทีกายเบาจิตเบาลงเบาจิตสบาย นั่นคือในที่ธรรมทรงอยู่เป็นจิตตั้งอยู่แต่ของท่านไม่ใช่ ใช่ไหม เป็นการสำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์ไม่เหมือนกันนะ อย่าคิดว่าเหมือนกัน การสำรวมอินทรีย์ให้บริบูรณ์ก่อนจะไปถึงจิตตั้งอยู่แหม อินทรีย์ต้องมหาศาลนะ ต้องเข้าถึงวิมุตตินะ แล้วก็ทรงในทิฏฐธรรม อาจารย์ยังแบบนี้
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
เอาแล้วนะ อนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับ
น้อมกราบแด่พระท่านอาจารย์ผู้นำจิตองค์สัทธาธิมุตเจ้าค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุ น้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ
สาธุครับสวัสดีครับสาธุ
น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะ